ต้องสมาธิแบบพระพุทธเจ้าสมาสมาธิมันหมายความว่าอย่างนั้น ทีนี้ในความเป็นสมาธิที่จริงที่บริบูรณ์ของพระพุทธเจ้านั้นต้องแนวของพระพุทธเจ้าจิตสะอาดบริสุทธิ์เป็นอุเบกขา ปริสุทธาปริโยธาตามุตุกัมมัญญาหมดอาสวะ จิตบริสุทธิ์นี่แหละถึงจะตกผลึกอย่างที่อาตมาอธิบายมาหมดแล้ว นะ อธิบายคำว่าสมาธิอาตมาตั้งข้อสังเกตให้ฟังในจรณะสิบห้าวิชาแปดไม่มีคำว่าสมาธิ สมาธิเกิดจากผลของ จรณะสิบห้าและวิชาแปดปฏิบัติจนเกิดจิต อุเบกขาในฌานที่สี่ แล้วก็มีอุเบกขานี่แหละทำแล้วทำอีกเป็นอภิสังขารสาม อันสุดท้ายคืออเนนชาภิสังขาร สั่งสมลงสั่งสมลงอเนนชาไม่เรียกว่าไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหวตั้งมั่นปริปริปริ อภิสังขารมีสามอ่ะ หนึ่ง กำจัดกิเลสด้วยบุญสองทำโดยมันเสร็จแล้วมันไม่มีบุญแล้วล่ะมีแต่ได้ผลสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นปริสุทธาปริโยธาตามุตุกัมมัญญาปภัสสะเรื่อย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 ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น คุณธรรมห้าของอุเบกขาเนี่ยมันจะยิ่งปฏิภาคทวีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สะสมลงเป็นจิตตกผลึก ผนึกกันเข้าเป็น สมาธิความตั้งมั่นที่เรียกว่าสมาหิโต สมาหิโตนี่อยู่ในเจโตปริยาน คู่เกือบสุดท้าย วิมุตติอวิมุตติเป็นคู่สุดท้าย สมาหิตะอะสมาหิตะ เป็นการทบทวนทีละคู่ทีละคู่ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกตลอดเวลา อย่างสามคู่สุดท้ายคู่สจิตตะ สะ สะ
อุตรังสอุตรัง
สอุตระจิตตังกับอนุตตรจิตตังนี่คู่สำคัญ จิตที่ดีแล้วเนี่ย ได้แล้วจิตที่ดีแล้วแต่มันยังมีดีกว่านี้ยังไม่จบยังไม่จบ
มาเด้อมาเด้อเอาเล่น
นี่คู่เกือบสุดท้ายอนุตตรังจิตตังแปลว่าหมดแล้วอนุตตระเนื้อหมดแล้วไม่มีจิตที่จะไม่ดีอีกแล้วและจิตที่ไม่ดี ขอขอไปจิตที่ดีที่สุดไม่มีอะไรจะมีที่สุดแล้วจิตที่ดีสุดคือจิตยังไงก็คือจิตสมาธิกับจิตวิมุตติ ก็ทบทวนอีกสองคู่ทบทวน สมาธิก็คือสมาหิโตอสมาหิโตกับวิมุตติอวิมุตติ เจโตปริยานคู่สุดท้ายเนี่ยคู่สิบห้ากับสิบหกกับคู่สิบสามกับสิบสี่ ทบทวนสุดท้าย ก็จึงจะจบเข้าไปจบจริงๆเป็นอนุตตรังจิตตังที่สมบูรณ์แบบสามเศร้านี้ นะนี่ก็อธิบายโดยพิสดารในฝั่งนอกนั้นก็เป็นเจโตปริยานก็เป็นเครื่องวัดมาตั้งแต่ต้น ทวนอีกก็ได้ ทูลมาแล้วเดี๋ยวจะหาว่าอาตมารู้ไม่จริงนะ รู้ทวนก็ได้หนึ่งสราคะสองวีตราคะนี่คู่ที่หนึ่ง ราคะจิตกับทำให้มันไม่มีราคะให้ได้วีตะ สราคะก็ประกอบราคะจิต วีตราคะหยุดประกอบทำให้หมดทำให้ไม่มีวีตะ นี่คือราคะคู่หนึ่งสองโทสะ ก็สะโทสะกับวีตะโทสะอีกคู่ที่สอง สามคู่ที่สาม เดาได้เลย สะโมหะกับวีตโมหะใช่ไหม คู่ที่สาม อาตมาไม่ขยายความนะราคะโทสะโมหะว่าคืออะไรไม่ขยายนะเดี๋ยวจะหาว่าอาตมาดูถูก นะไม่รู้อันนี้เราไม่ต้องไปศึกษาแล้วธรรมะพระพุทธเจ้าอ่ะ อ้าวผ่านไปหกตัวละสามคู่ละ เห็นไหมไม่ต้องจำเลยอ่ะ คุณรู้งี้คุณจำทำไมใช่ไหมไม่ต้องจำเลย อ่าเป็นแต่ว่าพยัญชนะมันชัดไหมมันจำมันมันสบายพยัญชนะอันนี้มันพื้นๆเนี่ยมันก็จำได้ง่าย นอกจากคำต่อไปมันอาจจะ ยากขึ้นหน่อย ราคะโทสะโมหะเติมคำว่าสะกับคำว่าวีตะเท่านั้น ใช่ไหมมันก็ได้แล้วหก ได้แล้วหก จากนั้นไปพอปฏิบัติแล้วก็จะเกิดมันมีสองขั้ว ขั้วศรัทธากับขั้วขั้วเจโตกับขั้วปัญญา ขั้วเจโตก็สังกิตังจิตตังเหมือน ผมสังกตังอ่ะ เป็นก้อนๆก้อนๆคลี่ไม่เคยคลี่ไม่เคยออกไม่พูดพูดขออภัยพูดพูดคำไทยไม่ค่อยครบไม่ใช่ขี้คลี่ คลี่ไม่เคยออก สังกิตังจิตตัง คนที่มีจริตแบบนี้จริตทางเจโตก็จะเป็นก้อนๆคนที่ฟุ้งๆวิกิตังจิตตังบางทีก็แปลว่าจิต หดหูจิตฟุ้งซ่าน ก็แปลไปซ้ำกับ ถีนมิทธะกับอุทธัจจกุกุจจะ ก็เหมือนกันอุทธัจจกุกุจจะ ก็คู่ สำคัญของอันหนึ่งตระกูลฟุ้งซ่านอีกอันหนึ่งก็ลักษณะ ทับอะไรถีนมิทธะหดคด หูเข้าไปอีกอันหนึ่งกระจายฟุ้งอุทธัจจะ อันนี้มันเป็นธรรมะมันเป็นภาษา อันนั้นมันมันนิวรณ์เลยอันนี้มันเป็นผล ผลของธรรมะแล้ว ก็ตระกูลพวกนั้นนะก็มาเป็นคำสองคำนี้ มาเป็น วิกิตังกับสังกิตังกับวิกิตัง คู่หนึ่งนะ พอได้ขั้นนี้แล้วก็ทำให้มันเจริญอีกมันยังไม่ดีมันเพิ่งจะได้สามารถทำให้กิเลสลด ลดได้บ้างเออแต่มันก็ยังเป็น โอ้โหยังเป็นก้อนเป็นกอบมันก็ยังกระจุกกระจายยังไม่ยังไม่เป็นเรียบยังไม่ได้เป็น อะไรอยู่ยังไม่ครบยังเยอะอยู่ ก็มาทำต่ออีกให้สูงขึ้นเรียกว่ามหคตะ มากคตะแปลว่าใหญ่ยิ่ง มหะมาก อัคคะยิ่งใหญ่ยิ่ง มหะก็มาก อัคคะก็โอ้โหอัคคะเลิศลอยดี นะทำให้มันดี ให้ดีให้ได้ให้เจริญกว่าสังกิตตังก็ให้มัน เจริญกว่าสังกิตตังเจริญขึ้นมา วิกิตตังก็ให้มันเจริญขึ้นมากว่าวิกิตตัง มันเจริญได้ก็เรียกว่ามหคตะ หรืออมหคตะทวนอีก ตรวจสอบให้ดีๆว่ามันเจริญจริงนะมันก้าวหน้าจริงนะมันไม่ค้างอยู่อย่างเก่านะมันไม่ ย่ำซ้ำ ย่ำเท้าอยู่ตรงเก่านะ อ่าดีไม่ดีถอยหลังด้วยยิ่งยุ่งใหญ่เลย ไม่ถอยหลังแต่ว่าย่ำอยู่อย่างเก่าท่านก็ไม่เอา มันเจริญนะต้องให้เจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นะถ้าเจริญได้เป็นมหคตะก็ใช้ได้ พอได้แล้วก็ดีขึ้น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 สอุตรังจิตตังดีขึ้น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 แต่ดีกว่านี้ยังมีอีก คุณจะรู้ด้วยปฏิภาณของคุณเองสอุตรังจิตตัง แล้วท่านแปลอยู่ในภาษาพระไตรปิฎกเลยอาตมายังชมไม่ขาดเดี๋ยวนี้ชมอยู่ว่าท่านแปลไว้คำนี้เนี่ยไม่มีไม่มี ง่ายกว่านี้อีกแล้ว จิตที่ดีแต่ดีกว่านี้ยังมีอีก ทำให้จิตอันนี้ดีแล้วได้ดีแล้วแต่ดีกว่านี้ยังมีอีกมันจะรู้ว่าโอ้มันต้องดีก็ทำให้ดียิ่งขึ้นจนกระทั่งดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อนุตตรังจิตตัง ขนาดว่าอนุตตรังจิตตังดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเนี่ยก็ยังต้องทวนซ้ำแล้วซ้ำอีกดูอีก ประเด็นของสองประเด็น ที่พระพุทธเจ้าท่านเอาอย่างสมบูรณ์แบบหนึ่งตั้งมั่นสองมันหลุดพ้นออกมาแน่แล้วนะ นิมุต จากอะไรก็แล้วแต่คุณจะหลุดพ้นออกมาแน่แล้วนะเดี๋ยวจิตของคุณหลุดแน่อย่างตั้งมั่นหรือเปล่า หลุดพ้นอย่างตั้งมั่นหรือเปล่า เพราะงั้นพูดว่าหลุดพ้นนี่มันก็เป็นอย่างหนึ่ง ก็พูดกันแค่นั้น และยังไม่แถมตั้งมั่นอ่ะตั้งมั่นก็พูดตั้งมั่นภาษาทั่วไปว่าสมาธิ อ่ะก็ยังไงอ่ะถ้าไม่ละเอียดละออมันก็เพลินๆใช่ไหมสมาธิของโลกนิมิต ของสมาธิจึงหลากหลายเลยตั้งมั่น คนที่ยึดมั่นถือมั่นก็คือตั้งมั่นทั้งนั้นนะ ยึดมั่นถือมั่นอะไรอ่ะตั้งแต่อบายมุขตั้งมั่น โลกธรรมตั้งมั่น กามตั้งมั่น ตั้งมั่นซอยละเอียดไปอีกเยอะแยะเลย ใครจะตั้งมั่นอยู่ก็อะไรก็แล้วแต่มานึกเอาของตนเองนะให้ชัด โอ้ยนี่เราจะติดอยู่ตรงนี้นี่อีกไปอีกนานกี่ชาติวะนี่วะ มันต้องหลุดพ้นทั้งนั้นอะไรอะไรก็ต้องหลุดพ้นมา เป็นแต่เพียงว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วคุณจะมีสิ่งที่อาศัย ก็อาศัยสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตเท่านั้น สุดท้ายก็จะค่อยๆละเอียดขึ้นมาจนกระทั่งมาอยู่อย่างพวกเรา แล้วก็มาอยู่อย่างสาธารมโภคีนี่โอ้โหสุดยอด นะสุดยอดเลย นะจบแล้วนะเจโตปริยญาณสิบหกวิมุตติกับอวิมุตติก็ไม่ต้องไปอธิบายความหลุดพ้นก็พูดแล้วตั้งมั่นก็พูดแล้ว นี่เจโตปริยญาณสิบหก